ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ประจำวันที่ 12 สิงหาคม 2566 นะคะ คนที่เกิดวันพุธวันนี้ คุณคิดเรื่องการเดินทางนะคะ หลายๆคนคิดเรื่องการเดินทางนะคะ มีโอกาสได้เดินทางกลับบ้านไปหาครอบครัวนะคะ ในช่วงนี้นะคะ มีโอกาสได้เดินทางไกลนะคะ ข้ามน้ำข้ามทะเลด้วยนะคะ ช่วงนี้เดินทางแล้วดีได้โชคได้ลาภนะคะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามารายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ ระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพมีปัญหา สุขภาพของตัวคุณเอง หรือไม่ก็คนในครอบครัวนะคะ หลายๆคนช่วงนี้มีเรื่องกังวลใจนะคะ คิดมากคิดเยอะนะ คิดเรื่องลูกนะคะ ใครที่คิดจะไปสอบนะคะ ชิงทุนหรือ ไปสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างสูง คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ ใครที่วางแผนเรื่องงานไว้นะคะ การงานมีโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างสูง สื่อนำโชคของคุณวันนี้ คือทะเบียนรถแล้วก็เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีแดง สีเหลือง สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 619 นะคะ 619 แล้วก็ 10 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ